ขงเบ้งเล็งหนึ่งทีมมาแล้วครับหนึ่งทีมวันนี้เลือกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase เกมคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับนาโปลีคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองสำหรับผลงานตามตารางอันดับของทั้งคู่ในลีกครับซิตี้อยู่อันดับที่ แปด ลงเตะไปแล้ว สี่ นัด ผลงานชนะ สอง แพ้ สอง เกมเก็บไปได้ หก แต้มส่วนปัจจุบันนาโปลีเป็นจ่าฝูงในกันโชเซเรียอาครับผลงานลงเตะไป สาม นัดชนะ สาม เกมรวดเก็บไปได้ เก้า แต้มสำหรับเงื่อนไขเกมคู่นี้เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในเกมคืนนี้ครับจะได้เห็นเควินเดอบรอยน์มาพบกับทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูแล้วในเกมคืนนี้ต้องมีประเด็นให้พูดถึงแน่นอนครับซิตี้เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาครับในเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ดส่วนนาโปลีฟอร์มช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับชนะมารวมทุกรายการ หก เกมรวดซิตี้ยังคงมีปัญหาเรื่องความต่อเนื่องครับรวมถึงยังมีกลุ่มผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ค่อนข้างเยอะนาโปลีบุกมาเยือนด้วยความมั่นใจแน่นอนครับและผู้เล่นหลายคนในทีมก็คุ้นเคยกับซิตี้เป็นอย่างดียังเชื่อว่าในการบุกมาของนาโปลีในคืนนี้ไม่น่าจะแพ้ครับอย่างน้อยน่าจะมีแต้มออกไปเงื่อนไขมาแบบนี้ขงเบ้งขอเล็งนาโปลีนาโปลีดีแน่และนี่คือหนึ่งคู่หนึ่งทีมวันนี้ครับ